Hello Hello สวัสดีด้วยค่ะ วันนี้มาเปิดตัวกันในที่แปลกตาอีกแล้วอานาชัยหน้าทาวแต่ไม่ใช่เยาวราช มั่งมีสีสุขกะอาคุณหมวยใหญ่นะจ๊ะ วันนี้มาทำอะไร อยากกินหมั่นโถไง งงอีกหมั่นโถคืออะไร ไม่รู้จักเหมือนกันแหละ รู้ก็น่าจะมาจากฝั่งจีนเพราะมันหมั่นโถนะจ๊ะ นี่เลยคลิกเดินทาง Travel International ท่องเที่ยวไปยังเมืองต่างๆ คลิกชัยนาทาวย่านชุมชนแห่งหนึ่งในซิตี้อยู่นะ ไม่ค่อยมีใครมาหรอก และไม่ค่อยจะมีใครรู้จักที่นี่ด้วย เพราะมันไม่ค่อยมีอะไรนอกจากมาเสี่ยงดวง ห้าร้อย บาท และแลกสิ่งของกับอาคุณหมวยใหญ่ไปสินเจียยูอีนะจ๊ะซินิงพอใช้นะคลิกแลกเปลี่ยนเขามีอะไรให้แลกบ้าง กางเกงแพร หมวกสิงโตอ่ะอยากได้เลยเดี๋ยวจะหมวกสิงโตไป เสื้อคอจีน ผ้าจีนกางเกงตัวจีนนี่ไงมันโถสีม่วง รองเท้าตัวจีนอ่ามันโถสีขาว และมันโถสีเหลือง ประทัดหกดาวหนึ่งอัน ประทัดหกดาวสามอัน จะเสียเงินห้าหมื่นบาท ห้าร้อยไอ้นี่ห้าหมื่นเป็นเท่าไหร่ มาคำนวณกัน ไม่ต้องถามเรื่องราคานะ บอกเลยว่าไม่คุ้ม เสี่ยงเล่นๆ ให้เบิ่ง ให้เบิ่ง เสี่ยงเล่นๆ ให้เบิ่งกันเท่านั้น ห้าร้อยหาร เอ้ยถุย ห้าหมื่นหารห้าร้อยศูนย์ศูนย์ศูนย์ อะไรเนี่ย ตัดอะไรของฉันวะเนี่ยฮะ อ่ะ ตัดแล้วก็จะทั้งหมดหนึ่งร้อยครั้งนะ มาดูกันซิว่าจะได้อะไรบ้าง แน่นอนแหละ ต้องมีมันโถสามสีนั้น แล้วก็มีประทัด ประทัดขายหมดแล้วอะดูใหม่สิประทัดขายหมดแล้ว โอเค มาเสี่ยงเลย ห้าร้อยบาท ตู้แรก ครั้งที่หนึ่ง ภายในงบห้าร้อยนี้ถ้าเราไม่ได้มันโถจะไม่เอานะ เราอยากกินมันโถ ครั้งที่สอง สามดาวและ ครั้งที่สาม ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้า ครั้งที่หก แน่นอนว่าใครยังคงรำคาญการเสี่ยงดวงอยู่ การสุ่ม แบบโอ๊ยอะไรวะ ไม่เห็นแบบ เออ มีของที่เราไม่อยากได้เลย ไปดูตอนจบเลยนะจ๊ะว่าได้อะไร เดี๋ยวจะรีวิวไว้ให้ดูนะจ๊ะครั้งที่แปดแล้วนะ ช่วยกันนับด้วยนะ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง ดูจำยากจะเป็นความจำสั้นด้วย เอาง่ายๆแล้วกัน สิบสองแล้วใช่ไหม เดี๋ยวเขียนไว้ก่อนนะ สิบสอง เอาเรียงตามตู้นี้ดีกว่า ครั้งที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็มา หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตู้สุดท้ายเราไม่ต้องกด เออ อ่ะ สิบสาม เวรกรรม ผิดตู้ สิบสาม ตรงตู้นี้สิ ไม่เป็นไร เริ่ม สิบสี่ ห้า บางคนที่เสี่ยงไม่กี่ครั้งนี่ได้หมั่นโถแล้วนะ นี่สิบห้าครั้งยังไม่ได้หมั่นโถ อาจจะเป็นเรื่องปกติ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เดี๋ยวดูดิ ไอ้เงินห้าหมื่นที่เสียไปเนี่ย มันจะได้หมั่นโถไหม ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ห้า ตายตายแต่ละอย่าง นะ ประทัดออกอื้อเลย เอาไปจุดทีนี้บรรพบุรุษตื่นทั้งบ้าน ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ห้า สามสวบ สามสิบเอ็ด นี่เขามาเสี่ยงกับเราด้วย สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า เสียงปกติหลายคนเริ่มเบื่อเสียงแล้ว โอเค ปิดปากไม่พูด นับกันเอาเอง เริ่มครั้งที่หกนะ พร้อมกัน สาม สอง หนึ่ง มา ครั้งที่ห้าสิบค่ะ แหม ตกใจ ตกใจ สะดุ้งเลย ดูดิ สะดุ้งเลย ห้าสิบครั้งแล้ว นะ ก็ยังคงไม่ออก ตอนนี้เราเสียไปเท่าไหร่แล้ว เสียไปสองหมื่นห้าแล้ว เหลือสองหมื่นห้านะ มา ครั้งที่ห้าสิบเอ็ด กลับมาพูดเหมือนเดิม นั่งเงียบนานๆไม่ได้ เป็นสมาธิสั้น ห้าสิบสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า ห้าสิบหกนะคะ ม คนเบื่อใช่ไหมเออ แดนก็เบื่อค่ะ มันดูไม่ลุ้นอ่ะ มันได้แต่ประทัดอ่ะ แนะนำนะ ห้าแปดก่อน ให้ครบหกสิบก่อน ห้าเก้า หกสิบ อ่ะ แนะนำนะว่าถ้าใครจะมาเสี่ยงนะ เอาเป็นว่าเสี่ยงให้ของที่อยากได้ เช่นแบบเนี้ย มีประทัดครบหกเบอร์ มีมันโทหมายเลขหกครบ อะไรอย่างเงี้ย เออ ให้มาแลกแบบ เดี๋ยว เนี่ย มาแลกไอ้หัว ไอ้หัวมังกรเนี่ย หัวอะไรไปใส่เลยดูดิเนี่ย เห็นไหม เนี่ยแลกหัวมังกรได้สามอันแล้วนะเนี่ย เออ พยุพัฒน์ห้าดาวอันเดียวเนาะ อะไรด้านนี้เนี่ย เนี่ย แลกไอ้นี่มงกุฎทองทับมงคลสีมืดอะไรเรียบร้อยได้แล้วเนี่ย แต่ถ้าใครอยากได้ชุดพวกนี้จริงๆก็นะ หมั่นโถเท่านั้นจ้าหมั่นโถ ไปหกสิบเอ็ดกันเลย หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกหก หกเจ็ด หกแปด หกเก้า เจ็ดสิบแล้วครับ สามหมื่นห้าแล้วฮะบริกหมื่นห้านะครับ เมื่อยไหมไม่เมื่อยหรอก ฉันเนี่ยเมื่อย เปิดฟังไว้แต่เสียงก็ได้เจ็ดเอ็ดแล้ว เดี๋ยวได้มันโทรตะโกนลั่นบ้านเลย เจ็ดสอง เจ็ดสามนี่ไข่ตั้งหลายทีของในตู้ก็ไม่หมดสักทีเนาะ ใครมันมาเติมวะ แปดสิบแล้วอ่ะ สี่หมื่นแล้วอ่ะ เอ๊ะสี่หมื่นป่ะวะ เออสี่หมื่น คุยใครวะคุยคนเดียวมีผู้ชมมาค่ะ แปดสิบเอ็ดค่ะ แปดสิบสองนะคะ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เพื่อความไม่น่าเบื่อเกินไปนะคะเพื่อที่จะทำให้ได้หมั่นโถเหลืออีกสิบห้าครั้งจะครบห้าหมื่นกดมันแต่ตู้สุดท้ายนะคะสิบห้าครั้งสุดท้ายมา หนึ่ง สอง สาม สามสี่ เพื่อความวนวน สี่ ห้า หก สลับตู้ดีกว่าเนาะ อะไรวะพิมพ์พิมพ์ไปเรื่อยเลยเจ็ด จะได้เร็วด้วยแหละ แปด เก้า สิบ อีกห้าครั้งสุดท้ายนะคะเหลืออีก สองพันห้าร้อย นะคะ สองพันห้าร้อย เท่านั้น เข้าดาวพร้อมกันค่ะ หนึ่งเนาะต้องห้าสิบห้า สี่ สาม สอง และครั้งสุดท้ายหมั่นโถวจะออกไหม คลิกพร้อมกันทำตะดา เสียงอะไรวะ โอ้โถ ไม่ได้เลย ไม่ได้หมั่นโถวเลยแม้แต่ลูกเดียว ห้าหมื่นบาท หนึ่งร้อยครั้ง หมั่นโถวสามดาวจัดไปสามสิบ หนึ่งดาวจัดไปสี่สิบเลยทีเดียว ห้าดาวได้แค่สอง แต่ว่าได้ยากจริงๆ เดี๋ยวดูก่อน ยังไม่ได้อะไรบ้าง นี่ มีหมวกนี่แล้ว ตุ้มแช่ตุ้มแช่ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวลืมดูมือขอโทษนะคะ มือไวไปนิดนึง มือมี อันนี้ เหมือนเดิม หัวมา จำกันไม่ได้อีกนะจ๊ะ แลกเปลี่ยนเลย เอาเสื้อนี่แหละ แลกได้สองอัน เอาไว้คุ้ม เอาเสื้อ กับกางเกง เสื้อคอจีนถูกต้อง กางเกงแพรถูกต้อง มีประทัดหกดาวอีกอันหนึ่ง อันนี้มงกุฎทอง เอามงกุฎทองดีกว่า change โอเค ครบ ของที่เหลือถามว่าทำยังไง ขายสิ ดูราคาไหมล่ะ มาดูกัน เท่ากันหมดแล้วมั้ง เท่ากันเพราะว่าไม่เคยขาย เคยสิ จำไม่ได้ขอโทษ อ๋อ อันละหนึ่งดาว อันละห้าสิบบาท แหม สิ่งห้าร้อยได้ห้าสิบ เจริญ สองดาวก็ห้าสิบ สามดาวก็ห้าสิบ เอาเป็นว่าประทัดทุกอันนี้ห้าสิบบาทหมดเลยนะ เออฮะ ห้าสิบบาทหมดเลยจ้า ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวจะมาพยายามหาของในเกมเสี่ยงบ่อยๆ เงินในเกมหมด หมดยาก นะ มันเป็นแค่เกมเราสามารถหาเงินเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ใช่ชีวิตจริง หายากชิบหายตายห่า ก็คลิปนี้อาจจะน่าเบื่อเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร ถือว่ามาสุ่มๆเสี่ยงๆ เนาะ เสี่ยงให้ดูกัน ใครอยากได้ไอชุดพวกเมื่อกี้ ก็มาสุ่มๆเสี่ยงๆเอานะจ๊ะ อาตีอาหมวยทั้งหลาย วังนี้ก็ อ่า อัวกะแม่นางซุนหลี ซุนลี่เหมยใหญ่ไดนาโม ลาไปก่อนนะฮะ โบกมือด้วยฮะ บ๊ายบายฮะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมคลิปเก่านะฮะ ไปดูคลิปเก่าให้หมกนะฮะ เดี๋ยวจะตามคงอื่นไม่ทันนะฮะ วักลีฮะ